เราอยู่กับช่อง majiking Channel และแมวอ้วน
และไอ้นี่ และไอ้นี่
เอาการเดี๋ยวก็ฝันมือถือเองตกนะ แมวอ้วน
แมวบ้า
แมวอ้วน
หนีดีกว่า
แมวอ้วน บ๊ายบาย ไปทุกคนกลับบ้านเลย อยู่บ้านกับออกัสมันดีอย่างนี้
เองไปเถอะไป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 
มันไม่ยอมเปิดหน้า
ไปไปเถอะไปเถอะ
ไปแล้ว
เองเขาจะบอกว่า เขามีผู้ติดตามในไลน์ด้วยนะ
มาเขามีผู้ติดตามร้อยยี่สิบเอ็ดคนแล้วใน YouTube อ่ะ เองไงยังไม่เจริญพรไปถึงไหนเลย
เขาไม่ขี้เกียจลง
เขาแบบบรรลุเป้าหมายแล้ว
แล้วเขาก็ นี่ไงเขามีผู้ติดตาม เขามีผู้ติดตามเยอะ เยอะกว่า
ค่ะตึ๊ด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 
โพส โพสอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ
อะไร
นี่เลยเขาเริ่มโพส ไปเลยตระกูล